และนี่ยืดแขนสุดเลยครับ ท่านั่งผมว่ามันก็โอเคนะครับ เนี่ยพอดีเท้า อากาศเริ่มเย็นแล้วฮะ พออากาศเย็นงี้ได้กลิ่นดอกพญาสัตบรรณนี่โคตรชื่นใจเลยครับ หอมมาก อะไรจ๊ะ อ่า เดี๋ยววันนี้ ขอลองขี่ m-slaz บ้างนะครับ ขึ้นเลยพี่ก้อย โอ้เป็นไงครับ จะเห็นไมค์หรือเปล่าไม่รู้นะ ไปครับ โอ้จีจานน่าดูครับ ขับ m-slaz ครั้งแรกเลยนะฮะ อารมณ์นี้ได้ครับ เดี๋ยวต้องปรับกระจกหน่อยนิดนึง m-slaz นี่มันเป็นรถที่นิ่มจริงๆนะฮะ ถอนเกียร์ไงวะ เออ ถอนได้แล้ว ขึ้น N แล้ว <laughs> อ่า นี่นะ เป็นไง
ไปแล้ว
เจอแล้ว เจอแล้วครับ เกียร์ว่างแล้ว อุ้ย
แต่ว่าพี่ว่ามันสั่น
นิ่มมากเลยอะ ลืมเข้าเกียร์อยู่เลยเลย เออ เมื่อกี้ ขับมาลืมเข้าเกียร์เฉยเลย เออ เคยขับแต่ออโต้ไหมฮะ โอ้ นิ่มมากเลยนะฮะ แต่ว่าแขนมันจะตึงนะฮะ แขนตึงมากเลย แต่ว่าจะให้จัดเท่า เอ็น แม็กซ์ ยังกะไม่ออกเลยครับ แต่ความรู้สึกว่ามันมันยึกยึกเนี่ย <laughs> รถมีเกียร์มันก็ยึกยึกอยู่แล้วครับ เวลาเราเข้าเกียร์เนี่ย เราเลี้ยวซ้ายนะฮะ มายัง ก็เดี๋ยวเราวิ่งเข้าสี่แยกบางนาครับ ก็เดี๋ยวเลี้ยวขวาเข้าถนนสุขุมวิทนะฮะ นี่ผมขับอยู่เกียร์อะไรไม่รู้ อ่า งัดขึ้นอีกทีหนึ่ง อ่า โอเค มันไม่มีไฟบอกเกียร์ครับเนี่ย ยังไม่ได้ดูไมล์เลย ว่าเป็นไง แต่รู้สึกว่าไมล์จะ อ่อนนิดนึง เนี่ยลดความเร็วแล้วยังเหลือ มันต้องยืดแขนครับ ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่านะฮะ m-slaz นี่ยืดแขนสุดเลยครับ ท่านั่งผมว่ามันก็โอเคนะครับ เนี่ยพอดีเท้า <laughs> ต้องแตะเบรกอย่างเดียวเลย เฮ้ย อะไร
คือสนุกพอยังไม่สนุกพอแล้วเลิกเถอะ
ทำไม ฮะ
จะอ้วก
แฟนจะอ้วกนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง มันยึกๆแน่นอนเลย แฟนบอกจะอ้วก เล่นพอยัง รถเกียร์มันยึกๆครับ โอ้โหนิ่มมากเลย นี่เกียร์ห้านะครับ หรือเปล่านะ นี่สับไปอีกเกียร์หนึ่งแล้ว ขี่ไม่เร็วครับขี่ช้าๆไปเรื่อยๆแต่ว่ารู้สึกว่ารถมันจะกระชากไปนิดนึง หรือผมไม่เคยขี่นะฮะผมก็ขี่เป็นครั้งแรกนี่แหละ ถึงแล้วสี่แยกบางนา ก็เดี๋ยวพอแค่นี้นะฮะหอมปากหอมคอทดสอบกันไป โอเค โอ้ขาไม่ขาเกือบไม่ถึงนะฮะขาสั้น ก็ โดยรวมก็โอเคครับ ก็จะอ้วก ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยไง
เหมือนลอยอ่ะลอยไปเลยอ่ะ
มันมันยึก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  แล้วเรายังไม่รู้จังหวะด้วย